สวัสดีค่ะท่านผู้ชมรายการแจงให้เคลียร์กับทีมโฆษกรัฐบาล วันนี้ดิฉันรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกรัฐบาลทำหน้าที่ผู้ดำเนินรายการ แต่ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ เพราะว่าเรื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้เป็นเรื่องที่คึกโครมกันช่วง
อืม
2 วันที่ผ่านมา เป็นข่าวดีทั้งของคนไทยแล้วก็พี่น้องชาวซาอุดิอาระเบีย สืบเนื่องจากท่านนายกรัฐมนตรีไปเยือนประเทศซาอุอย่างเป็นทางการ ตามคำเชิญของท่านมกุฎราชกุมารเจ้าชายมูฮัมหมัดบินซาลมาน บินอับดุลอาซิสอัลซาอุดดังนั้นรายการของเราก็จะต้องมีแขกรับเชิญค่ะ ซึ่งเป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่ร่วมเดินทางไปกับคณะของท่านนายกรัฐมนตรี วันนี้ดิฉันได้เชิญพี่ณัฐนะคะณัฐริยาทวีวงศ์ที่ปรึกษาท่านนายกรัฐมนตรีฝ่ายข้าราชการค่ะ สวัสดีค่ะพี่ณัฐ
สวัสดีค่ะ ได้เจอกันสักทีนะคะ
ค่ะ
ที่ได้เจอกันนี่เพราะว่าเรามีประวัติศาสตร์หน้าใหม่แล้วสำหรับพี่น้องคนไทยและชาวซาอุทั้งหลายที่รอคอยกันมากว่า
ค่ะ
30 ปี เดี๋ยวให้ท่าน รองการลองมาเล่าให้ฟังว่าทำไมเราถึงมีวันนี้
ศักราชหน้าใหม่ของประเทศไทยและซาอุดิอาระเบียครั้งนี้เป็นการฟื้นความสัมพันธ์นะคะที่ห่างหายหรือที่เราพูดในทางการทูตว่าอยู่ในระดับไม่ปกติในช่วงเวลา 30 กว่าปีที่ผ่านมา ด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับชาวซาอุดิอาระเบียในช่วงปี 2530 ถึง 2533 แต่จากนี้ไปค่ะจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นระหว่าง2ประเทศ แต่เรื่องดีๆเหล่านี้มันไม่ได้เกิดขึ้นชั่วข้ามคืนไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะคะเป็นความตั้งใจของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ต้องการที่จะฟื้นฟูความสัมพันธ์ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาแล้วก็พี่ณัฐคะอยากจะต้องเรียนให้ทราบว่าท่านนายกได้ไปพบปะพูดคุยกับท่านนายกรัฐมนตรีของประเทศบาเรนและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของซาอุดิอาระเบียในที่ประชุมกรอบความร่วมมือ
อืม ACD
เอเชียหรือว่า ACD ในช่วงปี
ค่ะ
2559 และทางท่านนายกของบาเรนเองก็เป็นผู้ที่ให้การสนับสนุนอยากให้ไทยและซาอุได้ฟื้นฟูความสัมพันธ์นะคะ
ค่ะ ค่ะถูกต้อง
จากนั้นมาเนี่ยท่านนายกก็ได้พบกับมกุฎราชกุมารอีกครั้งหนึ่งนะคะในฐานะที่มกุฎราชกุมารมูฮัมหมัดนี้ท่านเป็นรองนายกรัฐมนตรีของซาอุดิอาระเบียในที่ประชุม
ค่ะ
G20 ค่ะในปี 2562 ที่ประเทศญี่ปุ่นก็ได้มีการพูดคุยถึงเรื่องความสัมพันธ์นี้และหลังจากนั้นท่านรัฐมนตรีดอนรองนายกนะคะแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสานต่อในเรื่องนี้กับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของซาอุดิอาระเบีย
อืม ค่ะ ค่ะ
จากนั้นก็ ดำเนินการเรื่อยมาพูดคุยกันจนมาถึงวันนี้วันที่ทั้งสองประเทศได้ตกลงกันว่า
กัน ค่ะ
เราจะขับเคลื่อนสิ่งดีๆนะคะของทั้งสองประเทศเพื่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจและก็ประโยชน์ของคนทั้งสองประเทศค่ะ
ใช่ค่ะในฐานะที่ตัวเองเนี่ยได้ไป ก่อนที่ท่านนายกจะไปเยือนเนี่ยเราได้ไปมีคณะล่วงหน้าไปดูว่าเขาเตรียมการต้อนรับนายกของเรายังไงบ้างเลยก็เลยมีอยากมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่จะมาเล่าให้ฟัง สถานที่ที่ท่านนายกไปที่เขาจัดเตรียมไว้ให้นะคะจะมีหลักๆ3ที่ก็คือ1ที่สนามบินเขาเรียกว่า Royal Terminal ที่นั่นน่ะไม่ต้องพูดถึงเลยสวยอลังการท่านก็จัดรับนายกโดยใช้ Terminal ที่ปูพรมสีม่วง ที่เป็นที่กำลังฮอตในโซเชียลทั้งหลายว่าทำไมถึงเป็นสีม่วงปูตั้งแต่สนามบินมาเลย ดังภาพที่ท่าน ทั้งหลายได้เห็นนะคะเราก็เลยได้สอบถามทางเจ้าหน้าที่ทางซาอุเนี่ยว่า ทำไมถึงเป็นสีม่วงแล้วทำไมมันดูไม่ใหม่เขาก็บอกว่าเมื่อก่อนเป็นสีแดงเพิ่งจะเปลี่ยนมาเป็นสีม่วงเจ้าชายมงกุฎราชกุมารเนี่ยท่านก็เห็นว่าตอนนี้เป็นช่วงที่
อืม
ดอกไม้กลางทะเลทรายดอกสีม่วงเนี่ยกำลังผลิบานเพราะว่ามันมีฝนเบาๆแล้วก็เป็นช่วงอากาศเย็นแล้วท่านก็เป็นสีที่ท่านโปรดท่านก็เลยเปลี่ยนพรมทั้งหมดจากสีแดงเนี่ยมาเป็นสีม่วง ทั้งที่ สนามบินที่ Royal Court จุดที่ท่านนายกไปเข้าเฝ้านะคะแล้วก็รวมถึงที่อื่นๆที่ท่านนายกจะไปเยือนก็เป็นที่มาว่าทำไมถึงเป็นพรมสีม่วงซึ่งท่านนายกเราเองเนี่ยค่ะก็ทำการบ้านมาดีนะคะ
อืม
ท่านก็ทางคณะก็สวมเนคไทสีม่วงซึ่งเป็นที่ชื่นชมของทางซาอุมากๆเลยท่านทุกคนปลาบปลื้มแล้วก็อย่าบอกว่าเจ้าหน้าที่เขาหรือ ไฮเลเวลระดับสูงเขาเนี่ยมีความ nice มีความที่แบบทัศนคติที่ดีกับคนไทยมากทุกอย่างที่เราขอเขาผ่อนปลนเขายินยอมเขาให้อย่างดีเลยอะเรียกว่าเพื่อให้ความสัมพันธ์เพื่อให้การเยือนครั้งนี้มันบรรลุเป้าหมาย
ค่ะ
นายกมาถึงที่Royal Terminal เนี่ยรัฐมนตรีเกียรติยศเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์นะคะมาเป็นรัฐมนตรีเกียรติยศแล้วก็มี
ค่ะ
ผู้ว่าการเมืองริยาดเนี่ยซึ่งเป็นเชื้อสายราชวงศ์เนี่ยมาให้การต้อนรับก่อนที่ท่านนายกจะ ไปที่เขาเรียกว่า State Guest House หรือว่าเรือนรับรองของรัฐบาลเนี่ยค่ะ ท่านก็ไปพักอิริยาบถอยู่สักพักหนึ่งก่อนที่จะเดินทางไปที่ Royal Court Royal Court เนี่ย ที่ พี่ไปดูเนี่ยมันก็เหมือนเขาเรียกว่าท้องพระโรง
ค่ะ
ในนั้นไม่ใช่ที่พักของกษัตริย์หรือมกุฎราชกุมารนะคะเป็นที่ทำงานเป็นที่พบปะซึ่งเข้าไปแล้วเนี่ยเราไปตอนที่พี่ไปดูล่วงหน้าเนี่ยเขากำลังจัดเตรียมพิธีต้อนรับหน้าอาคารซึ่งแบบ เรียกว่าอยากจะจำมาใช้เลยอ่ะ
อืม
คือเรื่องการถ่ายทอดภาพอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวเลยกล้องนี่แบบ 4-5 ตัวใช้เครนหมดเลยแล้วก็มีการปูพรมนี่ใหม่แบบใหม่กริบแล้วก็มีการซ้อมแล้วซ้อมอีกซ้อมเพลงชาติคือเขาไม่อยากให้มีการที่ว่าพลาดแม้แต่จุดเดียวอะค่ะมีการซ้อมเป็นคนมีการบรรเลงเพลงชาติไทยถึงหลายครั้งแล้วจะบอกว่าเรายืนฟังตรงนั้นนะที่เขาบรรเลงเพลงชาติไทยอะขนาดตอนซ้อมนะมันซึ้งมากเขาบรรเลงได้เพราะแล้วก็แบบเพราะมากๆเลยแบบคนไทยเองฟังเราก็รู้สึกว่าโอ้เป็นเพลงที่แบบเขาตั้งใจบรรเลงให้เราฟัง
โห ค่ะ
จากนั้นเราก็ไปเข้าไปดูข้างในในตัวอาคาร Royal Court เนี่ยนะคะว่าห้อง Holding Room ห้องพักรอจะอยู่ตรงไหนซึ่งแต่ละห้องวันนั้นพี่เดินในตัวอาคารก็หลายพันก้าวอยู่เหมือนกันก็คือทุกที่อลังการแล้วเขาก็ได้รับคำสั่งมาว่าให้จัดทุกอย่างอย่างดีที่สุดเหมือนที่เราได้เห็น ในภาพเนี่ยนะคะจะเป็นการต้อนรับ
เป็นการต้อนรับที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ
ใช่การหารือท่านก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีให้เกียรติคนไทยอ่ะให้เกียรติท่านนายกรัฐมนตรีให้เกียรติคณะมีการแนะนำที่ท่านนายกเนี่ยมีอีกประเด็นหนึ่งคือ มีคนบอกว่าท่านนายกไหว้ทำไมบอกท่านน่ะต้องการแสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรมไทยเพราะช่วงนี้เป็นช่วงโควิดจะ shake hand ก็ทำไม่ได้ทางเขาก็บอกว่าno
อืม
shake hand ท่านนายกก็เลยบอกว่างั้นท่านไหว้ซึ่งทางนั้นเขาแบบ โอเคเลยแบบส่วนเขาก็จะใช้วิธีเอามือทาบอก ก็เลยเป็นข้อตกลงกันว่าเราจะใช้วิธีการทางไทยก็คือการไหว้ทางเขาก็จะใช้วิธีมือทาบอกก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมนายกถึงตั้งแต่สนามบินตั้งแต่โรงแรมมาทำไมมีถึงไหว้ก็ท่านนายกเป็นตัวแทนคนไทยวัฒนธรรมไทยท่านก็ นำไปเผยแพร่ด้วย
ค่ะและภาพที่เราเห็นในขณะที่ท่านนายกได้มีปฏิสันถารกับมกุฎราชกุมารแล้วเห็นธงไทยตั้งคู่กับธงของซาอุดิอาระเบียเนี่ย
ค่ะ
คาดไม่ถึงนะคะจากคนลุกนะคะเพราะว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ30ปีมาแล้วความสัมพันธ์มันก็ลดลงจนทำให้หลายๆเรื่องเนี่ยเสียโอกาสไปแต่ว่ามาวันนี้ธงของทั้งสองประเทศเนี่ยได้ตั้งอยู่คู่กันและธง่ไทยก็ได้โบกสะบัดในกรุงริยาดด้วยอันนี้เป็นความภาคภูมิใจแล้วก็เห็นพี่นัทเล่าว่าคนไทยที่ทำงานอยู่ที่นั่นเขาก็น้ำตาไหลเหมือนกันใช่ไหมคะ
ขนลุกไหมคะเห็นแล้วแบบ ค่ะ ใช่ ใช อืม ใช่เจอคุณป้าคนหนึ่งดูแลเรื่องอาหารทำงานเกี่ยวกับอาหารเขาก็บอกเขาอยู่มา20กว่าปีแล้วเดี๋ยวปีหน้าก็จะกลับรอคอยวันนี้มาตลอด20ปีวันที่จะได้เห็นธงไทยโบกสะบัดจะได้เห็นไทยกับซาอุเนี่ยกลับมาเป็นพันธมิตรเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเขาเนี่ยเขาบอกเขาน้ำตาไหลเลยพอรู้ว่านายกจะมา
ค่ะ
แล้วเขาบอกว่าคนซาอุก็เช่นเดียวกันเพราะว่าอะไรนะคะคนซาอุเนี่ยชอบประเทศไทย อยากจะมาประเทศไทยเหมือนที่เขาบอกว่าเนี่ยจะที่ท่านรองการเดี๋ยวก็คงจะพูดถึงว่าเราจะมีเขาเตรียมตัวรับนักท่องเที่ยวชาวซาอุได้เลยค่ะบอกได้เลย
ใช่ค่ะ เพราะว่าจาก การไปเยือนครั้งนี้เนี่ยพอกลับมาถึงปุ๊บนะคะเราก็เห็นข่าวเลยว่าทางสายการบินซาอุดิอาระเบียสายการบินแห่งชาติเขาประกาศเลยว่าจะบินตรงมายังประเทศไทยพฤษภาคมนี้
ค่ะ อืม
อันนี้เป็นผลลัพธ์จากการที่ความสัมพันธ์ยกระดับขึ้นมาสู่ระดับปกติ
อืม ใช่
และ พูดเองก็เดี๋ยวก็จะหาว่ารัฐบาลโม้นะเมื่อเช้าอ่านข่าวนะคะจาก
อืม <chuckles>
หอการค้าค่ะท่านประธานสภาหอการค้าคุณสนั่นเนี่ยบอกว่าผลจากการเยือนในครั้งนี้น่าจะนำไปสู่จำนวนนักท่องเที่ยวที่จะมาเยือนประเทศไทยเฉพาะชาวซาอุเนี่ยอาจจะมากถึง
ค่ะ ค่ะ
150,000 คนต่อปีก็ได้
ถูก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งทางซาอุเนี่ยมีการกระซิบบอกว่าเขาเตรียมตัวจะซื้อตั๋วจองคิวกันแล้วนะคะเพราะว่ากลัวได้คิวช้า
ก็
<chuckles>
มาได้เลยนะประเทศไทยเรามี
ค่ะประเทศ
Test and Go อยู่แล้ว
รองการคะที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งก็คือสื่อใหญ่ของซาอุอะค่ะซึ่งเป็นสื่อชั้นนำของซาอุดิอาระเบียเนี่ยมีสำนักงานอยู่ที่ดูไบอะนะคะ เขามีความสนใจการเยือนครั้งนี้มากติดตามแล้วก็ขอสัมภาษณ์ท่านนายกรัฐมนตรีแบบ Exclusive ซึ่ง ถามว่าระหว่างสัมภาษณ์ พี่น้องประชาชนคงเห็นว่าเอ๊ะทำไมท่านนายกถอดแมสคือทางสำนักข่าวคุณคาลิดเนี่ยเขาก็บอกว่าขออนุญาตนายกถอดหน้ากากตัวเขาเองเพราะว่าระยะการนั่งสัมภาษณ์เนี่ยมันก็เป็นไปตาม
มาตรฐานมาตรการสาธารณสุขค่ะ
มาตรฐานอยู่แล้ว2 เมตรและที่ให้ถอดหน้ากากเพราะว่าชาวอาหรับทั้งหลายๆประเทศเนี่ยในภูมิภาคจะได้เห็นหน้าท่านนายกอย่างชัดเจนซึ่งทุกอย่างการสัมภาษณ์ก็เป็นไปด้วยดีเขาดำเนินการสัมภาษณ์ด้วยความ nice แล้วก็เป็นมิตรแล้วก็แบบยิ้มแย้มกันตลอดเวลาอันนี้ก็เป็นอันนึงนอกจากเยือนซาอุแล้วเนี่ยทั้งภูมิภาคในนั้นก็จะได้เห็นท่านนายกรัฐมนตรีไปพร้อมกันด้วย
ค่ะเราเรียกว่าครั้งนี้ไม่ใช่ที่จะเป็นที่รับรู้ของคนในซาอุดิอาระเบียเท่านั้นนะคนในประเทศตะวันออกกลางก็ได้รับรู้ในข่าวดีตรงนี้ด้วยค่ะ
แล้ว พี่เชื่อว่า รองการต้องประทับใจ อันนึงแน่เลยที่ท่านนายกไป
ค่ะ
เมือง
ดาริยา
ถูกต้อง
นะคะเมืองดาริยานี้หลายท่านอาจจะได้เห็นภาพไปบ้างแล้วนะคะเมืองดาริยาก็คือเป็นเมืองเก่าของซาอุดิอาระเบียถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของความเป็นรัฐประเทศซาอุดิอาระเบียเพราะว่าใน
ค่ะ
กลุ่มตะวันออกกลางในอดีต
ค่ะ
600-700 ปีก่อนนั้นก็เป็นชนเผ่าอยู่กันต่างคนต่างอยู่แต่ว่าเมื่อ600
ใช่
ปีที่แล้วเนี่ยที่เมืองดาริยาถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของ การรวมตัวของชนเผ่ากลุ่มต่างๆให้เป็นรัฐชาติขึ้นมาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นเมืองที่ได้ขึ้นทะเบียนของยูเนสโกด้วย
ใช่แล้วได้ข่าวว่าเจ้าหญิงที่ดูแล museum สถานที่นี้เขาเป็นเจ้าหญิงนะคะเขามาเป็นไกด์ให้ท่านนายกเองแล้วก็มีรัฐมนตรีท่องเที่ยวมาร่วมชมด้วยอันที่เราเห็นนี่ก็คือการแสดงทางวัฒนธรรมเขาเรียกว่าเป็น การเต้นรำเชิงทางวัฒนธรรมนะคะเขาจะเต้นกันเนี่ยการแสดงอันนี้เขาจัดมาพิเศษเพราะเป็นการแสดงที่แบบมีมาแต่สมัยโบราณแล้วเมื่อก่อนเนี่ยบรรดาราชวงศ์อะไรทั้งหลายเวลาเขามีพิธีเฉลิมฉลองอะไรเขาก็จะร่วมแดนซ์อันนี้
ค่ะ
ท่านเห็นรองการเห็นท่านนายกแล้วก็ได้ไปร่วมแดนซ์กับเขาด้วย
ค่ะคล่องแคล่วมากนะในการจับดาบ
เป็นการ
<laughs> แล้วก็เมืองนี้น่าสนใจคือว่าเป็นเมืองเก่าตั้งแต่600 กว่าปีที่ผ่านมาแล้วก็มีบางช่วงหลังจากที่ถูกรุกรานโดยอาณาจักรออตโตมันนะคะความเป็นรัฐ
ค่ะ
state ของซาอุดิอาระเบียก็ล่มสลายไปแล้วก็กลับฟื้นมาอีกจนณปัจจุบันเนี่ยถือว่าเป็นรอบที่
ค่ะ
3 ที่มีความเป็นรัฐเป็นซาอุดิอาระเบียค่ะแล้วเขาก็เก็บประวัติศาสตร์เรื่องราวจุดเริ่มต้นของการก่อตั้งเป็นประเทศซาอุดินะคะ
ค่ะ อืม ค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งเขานำม้ามาแสดงให้ท่านนายกชมเขาใช้ม้ามาตั้งแต่อดีตแล้วเขาก็ดูแลม้าเขาบอกว่าม้าเขาเนี่ยตัวนี้มีความพิเศษตรงที่จมูกเป็นสีเงินลองดูนะคะจมูกเป็นสีเงินหรือเปล่าเห็นเพราะเป็นตัวสีขาวลำตัวสีขาวแต่เราเห็นจากภาพเราอาจจะดูไม่เงินแต่จริงๆแล้วจะเป็นสีออกเงินเงินนะคะ
ค่ะ แล้วทุกคนที่ไปอยู่ตรงนี้ตรวจ ATK ทุกคนปลอดภัยนะคะเพราะว่าทางซาอุดิอาระเบียก็มีมาตรการสาธารณสุขที่ระวังส่วนของเราเองคนไทยก็ตรวจ
เข้มมาก
RT-PCR ไปหลายรอบแล้วนะคะ
อย่างพี่เนี่ยไปล่วงหน้าเนี่ยไปวันอาทิตย์ก็ตรวจพอไปถึงเขาจับตรวจของเขาอีกก็คือตรวจทุกคนที่มาเนี่ยอย่างรปภ.ทางฝ่ายซาอุที่มาดูแลท่านนายกเนี่ยเขากักตัวไม่ให้ออกไปไหน3วันเลยนะคะเพื่อความมั่นใจว่าจะไม่มีการแบบนายกจะปลอดภัยจากพวกโควิดอย่างนี้
อันนี้คือบริเวณเมืองเก่านะคะแต่ว่าแน่นอนว่าบางส่วนของตึกเนี่ยมันก็ถูกทำลายไปบ้างเพราะว่ามันหลายร้อยปีมาแล้วแต่ว่าเขาก็จะมีแนวทางในการอนุรักษ์ไว้แล้วก็ใช้แสงสีเพื่อเป็นการเล่าเรื่องเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ของซาอุดิอาระเบียค่ะ
อืม แล้วภายในตัวอาคารที่ผุพังเนี่ยเขาก็มีเหมือนกับใช้วิธี สมัยใหม่ในการที่ให้มันคงให้อาคารนี้คงอยู่มีการแบบเอาสมัยใหม่กับเก่ามารวมกันอยู่ด้วยกันมีเป็นกระจกเพื่อไม่ให้เวลาเราเดินเนี่ยไม่ไปกระทบสิ่งก่อสร้าง โบราณสถานทั้งหลาย ก็คนไทยก็จะมีโอกาสได้เดินทางไปชมด้วยตัวเองแล้ว
แต่ว่าเนี่ยเขาเปิดให้น่าจะเป็นของคณะเราเป็น
วันนั้นใช่ค่ะ
วันค่ะพิเศษเลยนะคะ
ค่ะ งานสุดท้ายก่อนกลับค่ะ
ก็ไปพบปะกับพี่น้องคนไทยนะคะเป็นงานที่ถือว่าสำคัญมากท่านนายกมีความตั้งใจที่อยากจะไปเยี่ยมเยียนรับฟังทุกสุขของคนไทย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไปการไปเยือนสถานทูตเอกอัครราชทูตไทยเนี่ยต้องเรียนว่าสถานทูตไทยในกรุงริยาดนี่ใหญ่มากนะคะ
ค่ะ
สร้างในช่วงที่เรามีแรงงานไปทำงานประมาณ
ค่ะ
300,000 คนในช่วงปี
ใช่
2530 แต่ว่าพอเปิดปุ๊บก็เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยยังไม่มีเอกอัครราชทูตไปดำรงตำแหน่งนับตั้งแต่เปิดสถานทูตในครั้งนั้น
ใช่ ก็เลยมีแต่อุปทูต
อุปทูตแต่จากนี้ไปนะคะทั้งสองประเทศก็จะมีการแต่งตั้งเอกอัครราชทูตไปประจำอย่างไทยก็จะมีเอกอัครราชทูตไปประจำที่กรุงริยาดและทางซาอุดิเองก็จะมีเอกอัครราชทูตของเขามาประจำที่ประเทศไทยค่ะ
ค่ะ ค่ะบรรยากาศก็เป็นด้วยความอบอุ่นนะคะ
ที่น่าถือว่าเป็นข้อมูลใหม่ของเรานิดนึงก็เหมือนกันว่าในกลุ่มคนไทยที่อยู่ในซาอุครั้งนี้เนี่ยเราพบว่ามีจำนวนนักศึกษาหญิง
อืม ค่ะ
ไปเรียนหนังสือที่ซาอุดิเยอะทีเดียวเลยนะคะแล้วก็น้องๆน่ารักมากค่ะเพราะว่าเขาเนี่ย
ค่ะ
ได้ทุนไปเรียนที่มหาวิทยาลัยเรียกว่าเป็นมหาวิทยาลัยหญิงล้วนเป็นมหาวิทยาลัยที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกก็ว่าได้ชื่อ
อืม ค่ะ
The Princess Nora bin Abdul Rahman นะคะมหาวิทยาลัยนี้เป็นชื่อที่ตั้งขึ้นให้เกียรติกับเจ้าหญิงโนราของเขาและเนี่ยน้องๆน้องผู้หญิงที่ไปเรียนก็มาจากทางเชียงใหม่ก็มีนนทบุรีก็มีในจังหวัดชายแดนใต้เขาไปเรียนภาษาอาหรับิกนะคะแล้วพอถามว่ากลับมาคิดว่าจะไปทำอะไรเขาบอกว่ามีงานรอเขาอยู่เยอะเช่นเป็นล่ามเพราะว่าคนในกลุ่มอาหรับเนี่ยเขามา
อืม ค่ะ ค่ะ เยอะค่ะ ค่าตัวสูงเลยค่ะอืม
เมืองไทยมารักษาพยาบาลและยิ่งเราจะเปิดให้ความสัมพันธ์ดีแบบนี้แน่นอนว่าจะมีนักท่องเที่ยวชาวอาหรับมาเมืองไทยเยอะเพราะฉะนั้นน้องๆเขาคิดว่า
ค่ะ ค่ะ
เขาอยู่ที่นั่นอะเรียน5ปี 5-6 เพราะว่าต้องเรียนภาษาอาหรับก่อนอาหรับิกก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
1ปี
อืม
เพราะฉะนั้นกลับมาเนี่ยเขาคิดว่า มีโอกาสในหน้าที่การงานสวยงามแน่นอนค่ะ
แล้วเขาก็อยู่เขาก็บอกว่าเขาอยู่แบบสุขสบายแล้วก็คนที่นี่ก็ดูแลเขาอย่างดี ทีนี้พี่ก็คิดว่าต่อไปนี้ทุกอย่างก็จะดียิ่งกว่าเดิม
ก็ที่เล่ามาทั้งหมดก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่อยากจะเล่าสู่พี่น้องคนไทยนะคะว่าการเยือนอย่างเป็นทางการนั้นนอกจากจะ ได้เรื่องของความสัมพันธ์ทางการทูตแล้วผลที่จะตามมาก็เรื่องของการค้าการลงทุนการพัฒนาต่างๆที่เกิดขึ้นและที่สำคัญมากๆก็คือความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดของคนไทยกับชาวซาอุดิอาระเบียค่ะที่จะนำไปสู่ผลประโยชน์ในด้านต่างๆในระยะยาวต่อไปและสำหรับวันนี้รายการแจงให้เคลียร์กับทีมโฆษกรัฐบาลการต้องขอบคุณพี่นัทมากๆนะคะที่มาช่วยเล่าข้อมูลที่น่าสนใจให้และพบกับรายการของเราได้ใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ